สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงรอบบ่ายวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 นะครับก็พาทุกท่านมาติดตามในส่วนของสถานการณ์สภาพอากาศในช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวแต่ในขณะเดียวกันหลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์ข้อมูลกับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้ก็จะพามาดูแนวโน้มฝนในช่วง 10 วันข้างหน้านะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแนวโน้มฝนกันนะครับจะได้เป็นข้อมูลในส่วนของสำหรับท่านผู้ชมที่เตรียมการเพาะปลูกนะครับโดยเฉพาะทางด้านมันสำปะหลังหรือว่าอ้อยหรือว่าข้าวโพดนะครับช่วงนี้ที่เป็นช่วงที่หน้ามันสำปะหลังกำลังจะออกเยอะในขณะเดียวกันก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลของอ้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพฝนในช่วง 10 วันข้างหน้าที่จะถึงนี้โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ได้จัดทำโมเดลในส่วนของฝนนะครับประกอบกับข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปที่ได้ทำนายคาดการณ์ฝนในระยะ 10 วันข้างหน้าว่ามีแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาดูในระยะ 7 วันด้วยนะครับสำหรับภาพรวมวันนี้ก็คือหลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับโดยเฉพาะโซนภาคใต้วันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายนหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับอยู่แถวมาเลเซียตอนนี้แล้วก็น่าจะเคลื่อนตัวมายังภาคใต้ตอนล่างแถวยะลานราธิวาสปัตตานีแล้วก็ขึ้นมาสงขลาโซนนู้นก่อนที่จะลงสู่ทะเลฝั่งอันดามันนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้วันนี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่องทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของแนวโน้มฝนในช่วงวันที่ 26 นะครับจนกระทั่งถึงช่วงต้นเดือนธันวานะครับต้องเรียกว่าหลายพื้นที่ฝนเริ่มกลับมานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่หนาวถอยไปนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นหรือว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเข้ามามีกำลังลดลงนะครับมีกำลังอ่อนลงก็จะมีในส่วนของลมตะวันออกพัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมส่งผลทำให้มีฝนตกนะครับ สำหรับโมเดลวันนี้นะครับตรงนี้คือโมเดลวันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายนนะครับจะเห็นว่าในโซนภาคใต้นะครับในโซนภาคใต้นี้ก็คือฝนหนักอยู่แล้วก็คือตามการคาดการณ์แล้วก็ต่อเนื่องมา 3 วันแล้วนะครับในส่วนของฝนภาคใต้ในขณะเดียวกันโซนทางด้านตอนบนของประเทศนะครับในโซนภาคอีสานตอนล่างกับภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกวันนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับเนี่ยแถวตอนล่างของอีสานนะครับตั้งแต่อีสานตอนกลางลงมานะครับแถวขอนแก่นตอนล่างลงมาโคราชลงมาสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญนะครับแล้วก็อีสานตะวันออกบางส่วนก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงวันนี้นะครับเช่นเดียวกับทางด้านโซนตะวันออกนะครับแถวจันทบุรีตราดนะครับแถวนั้นแล้วก็ภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็ในส่วนของพระนครศรีอยุธยาสระบุรีสิงห์บุรีลพบุรีโซนนู้นนะครับรวมทั้งราชบุรีกาญจนบุรีนะครับส่วนภาคใต้นี่ตั้งแต่ชุมพรลงมาจนถึงภาคใต้ตอนล่างวันนี้มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับนี่คือภาพรวมของโมเดลวันนี้นะครับวันที่ 26 นะครับเดี๋ยวไปดูวันที่ 27 นะครับ ภาพรวมของวันที่ 27 นี้ในส่วนของฝนทางด้านตอนบนก็เริ่มลดลงนะครับวันนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำเดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์อีกทีในช่วงค่ำนะครับก็จะมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็พรุ่งนี้นะครับวันที่ 27 โซนภาคใต้ยังคงต้องเตรียมรับมือในส่วนของฝนถล่มหนักอยู่นะครับก็คือศูนย์กลางหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวผ่านประเทศไทยพอดีในพรุ่งนี้ในส่วนของภาคอื่นมีฝนเล็กน้อยนะครับมีโอกาสเกิดฝนในโซนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็อีสานตอนล่างรวมทั้งภาคกลางนะครับพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับหลายพื้นที่ก็อาจจะต้องลอยกระทงพร้อมกับสายฝนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ในโซนภาคใต้นะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับส่วนภาคอื่นอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นสบายแล้วก็อาจจะมีฝนบางส่วนนี่คือ 27 นะครับ พอโมเดลวันที่ 28 นะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีกำลังแรงนะครับก็จะมีอากาศเย็นลงในโซนตอนบนของประเทศนะครับในขณะที่ภาคใต้ฝนก็มีแนวโน้มจะเริ่มลดลงแล้วเนื่องจากว่าหย่อมความกดอากาศต่ำก็เคลื่อนตัวผ่านในส่วนของประเทศไทยไปแล้วนะครับก็ลงสู่ทะเลอันดามันไปแล้ว แต่ว่าภาคใต้ก็ยังมีลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดเอาความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามานะครับยังคงส่งผลทำให้มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้อยู่นะครับส่วนโซนภาคอื่นไม่มีฝนนะครับวันที่ 28 นะครับ พอไปดูวันที่ 29 วันที่ 29 ฝนจะเริ่มกลับมาอีกแล้วนะท่านผู้ชมลมตะวันออกเริ่มที่จะพัดเอาความชื้นเข้ามาในส่วนของภาคใต้นี่มีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องตั้งแต่ชุมพรลงมานะครับ ชุมพรลงมาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงตรังสตูล สงขลานราธิวาสปัตตานียะลานะครับแล้วก็ฝั่งอันดามันนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหมดนะครับส่วนภาคอื่นพรุ่งวันที่ 29 ไม่มีฝนนะครับนี่คือโมเดลวันที่ 29 พอโมเดลวันที่ 30 นะครับ ตอนนี้วันที่ 30 นี่ลมหนาวหรือว่ามวลอากาศเย็นหรือว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มที่จะมีกำลังอ่อนลงนะครับส่งผลทำให้ในโซนทางด้านภาคอีสานตอนล่างเริ่มที่จะกลับมามีฝนบางส่วนนะครับอีสานตอนล่างแถวนี้นะครับแถว อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์แล้วก็โคราชนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนะมีโอกาสเกิดฝนนะครับจันทบุรีตราดนะครับสระแก้วนะครับปราจีนบุรีชลบุรีระยองโซนนี้นะครับแล้วก็ภาคกลางในส่วนของเพชรบุรีนะครับราชบุรีมีโอกาสที่จะเกิดฝนส่วนภาคใต้ฝนก็เริ่มลดลงนะครับนี่คือโมเดลวันที่ 30 นะครับโมเดลวันที่ 30 ไปดูวันที่1นะครับวันที่ 1 ฝนเริ่มกลับมาในโซนทางด้านตอนบนของประเทศบางส่วนนะครับจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนประปรายนะครับฝนพวกนี้เกิดจากการที่ลมหนาวอ่อนกำลังลงนะครับแล้วก็มีกระแสลมตะวันออกพัดเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามายังแผ่นดินในส่วนตอนบนของประเทศนะครับทำให้จะเห็นว่ามีแถบสี ฟ้าสีน้ำเงินจางๆนะครับแถวอีสานตอนล่างอีสานตอนกลางแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนนะภาคเหนือตอนล่างบางส่วนนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันตกนะครับมีโอกาสเกิดฝนในช่วงวันที่1ธันวานี้นะครับแล้วก็ภาคใต้เช่นเดียวกันนะภาคใต้ยังคงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมแล้วก็มีลมตะวันออกเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาก็ส่งผลทำให้ในโซนทางด้าน ภาคใต้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับต้องเฝ้าระวังในส่วนของโซนภาคใต้นะครับ แล้วก็พอวันที่2นะครับก็ยังมีโอกาสเกิดฝนในโซนทางด้านอีสานตอนล่างอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในช่วงวันที่2ธันวานะครับ แล้วก็แถวเพชรบุรีราชบุรีลงมาแล้วก็ทางด้านโซนภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงวันที่2ธันวาคมนะครับซึ่งก็อากาศเย็นก็ถอยนะครับลมหนาวถอยไปก็มีลมตะวันออกเข้ามาแทรกนะครับส่งผลทำให้มีฝนกลับมาตกในบางโซนพื้นที่นะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนบนบางส่วนมีโอกาสเกิดฝนนะครับนี่คือโมเดลวันที่2นะครับวันที่3ก็เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมภาคกลางมีโอกาสที่จะเกิดฝนเช่นเดียวกับในส่วนของทางด้านภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่างแล้วก็ภาคเหนือบางส่วนประปรายมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ก็ลักษณะลมที่พัดเข้ามาก็จะเป็นลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้นเข้ามานะครับหลังจากที่ลมหนาวหรือว่าลมตะวันออกเฉียงเหนือถอยร่นลงไปในส่วนของลมตะวันออกก็เข้ามาพัดแทรกเข้ามานะครับในขณะเดียวกันภาคใต้ก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ตกหนักต่อเนื่องในช่วงวันที่3เพราะฉะนั้นในโซนในรอบนี้ภาคใต้ถือว่าเป็นช่วงหน้ามรสุมของภาคใต้ที่ต้องเฝ้าระวังในส่วนของน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะครับนี่คือโมเดลวันที่3ธันวานะท่านผู้ชม แล้วก็พอโมเดลวันที่4ธันวาจะเห็นว่าฝนเริ่มกระจายตัวขึ้นไปด้านบนนะครับมีกระแสลมตะวันตกขออภัยนะครับกระแสลมตะวันออกพัดเข้ามานะครับส่งผลทำให้ทางด้านตอนบนของประเทศนะครับแถวภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือตอนบนมีฝนบางพื้นที่นะครับมีฝนแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เตรียมพื้นที่ที่จะเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นปลูกมันสำปะหลังหรือว่าปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดนะครับหรือแม้กระทั่งท่านผู้ชมที่ปลูกไปแล้วหลายๆท่านก็บ่นมาว่าเมื่อไหร่จะมีฝนจะได้ใส่ปุ๋ยมันนะครับก็เป็นโอกาสอันดีในช่วงนี้ที่สามารถที่จะใส่ในส่วนของปุ๋ยเข้าไปได้นะครับถ้ามีฝนเข้ามานะครับส่วนภาคใต้ฝนเริ่มลดลงนะครับนี่คือโมเดลวันที่4พอวันที่5นะครับ ก็จะเห็นลักษณะการกระจายตัวของฝนมีโอกาสเกิดฝนพอสมควรนะครับดูจากโมเดลลมตะวันออกนะครับกระแสคลื่นลมตะวันออกพัดเข้ามาเอาความชื้นเข้ามาตั้งแต่ภาคเหนือลงมาแล้วก็กลางตะวันออกแล้วก็ใต้นี่มีโอกาสเกิดฝนอยู่แล้วนะครับก็เป็นโมเดลที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้นะครับในโซนภาคใต้ในขณะเดียวกันภาคอื่นก็มีโอกาสที่จะได้รับน้ำฝนมาเติมในส่วนของสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังจะปลูกพืชอยู่ในช่วงนี้นะครับนี่คือเป็นโมเดลช่วงวันที่ตั้งแต่วันที่วันนี้นะครับคือ 26 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ ภาพรวมนะครับวันนี้วันที่ 26 หลายพื้นที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่โซนภาคใต้ต้องเฝ้าระวังนะครับหลังจากนั้นก็ จะมีฝนกลับมาอีกครั้งช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนนี้นะครับโซนอื่นก็จะมีในส่วนของอากาศเย็นถอยตัวไปก็จะมีในส่วนของลมตะวันออกที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมแทนนะครับเป็นโมเดลในช่วงตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับก็คาดการณ์ 10 วันล่วงหน้า ทีนี้มาดูคาดการณ์7วันล่วงหน้านะครับ26พฤศจิกายนวันนี้ถึงวันที่2ธันวานะเป็นข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็น่าสนใจท่านผู้ชมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วงวันที่1ถึง1 2ธันวามีโอกาสเกิดฝน 20-30% นะครับวันนี้มีโอกาสเกิดฝน 20% นะครับพรุ่งนี้อีก 10% นะครับนี่คือกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคกลางนะครับวันนี้มีโอกาสเกิดฝน 30% นะครับพรุ่งนี้ 20% แล้วก็ 1-2 ธันวามีโอกาสเกิดฝน 20-30% นะครับต้นเดือนนะครับมีโอกาสเกิดฝน นี้ในโซนของภาคเหนือภาคตะวันออกก่อนนะครับท่านผู้ชมภาคตะวันออกในวันนี้กับพรุ่งนี้วันนี้ 30% พรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝน 10% นะครับส่วนตั้งแต่วันนี้ 30 พฤศจิกายนเป็นต้นไปมีโอกาสเกิดฝน 30% นะครับฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคเหนือตอนบนนะครับไม่มีโอกาสเกิดฝนนะครับภาคเหนือตอนบนฝนน้อยละ ภาคเหนือตอนล่างเช่นเดียวกันนะครับในวันนี้กับพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะครับแล้วก็มาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสเกิดฝน 20% ของพื้นที่นะครับแล้วก็พอไปอีกทีวันที่1ถึง2ก็ไปลุ้นอีกทีนะ1ถึง2ธันวามีโอกาสที่จะเกิดฝน 10% ของพื้นที่นะครับนี่คือภาค อีสานตอนบนนะครับภาคอีสานตอนล่างนะครับภาคอีสานตอนล่างวันนี้มีโอกาสเกิดฝน 10% ของพื้นที่นะครับ แล้วก็ไปดูในโซนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบน ก็วันนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับจนถึงวันที่2ก็คือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่นะครับภาคใต้ตอนบนเริ่มที่จะมีฝนกลับมาแล้วนะครับในช่วงวันนี้นะครับวันนี้จนถึงวันที่2นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับ เตรียมรับฝนหนักนะครับ 60-70% พื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝั่งอ่าวไทยนะครับช่วงนี้เป็นหน้ามรสุมนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่เฝ้าระวังนะครับในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะครับ นี่คือในส่วนของข้อมูลภาคใต้ฝั่งตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับวันนี้ถึงวันที่20วันนี้ถึงวันนี้พรุ่งนี้มีโอกาสเกิดฝนตก 70% นะครับวันที่28 60% แล้วก็29 40% นะครับ หลังจากนั้น30กับ1ก็จะเป็น 30% ของพื้นที่นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตให้ท่านผู้ชมในช่วงบ่ายวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่26พฤศจิกายนขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ส.เกษตรวันหยุดนำมาเผยแพร่ต่อนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ